มากกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์เพลงไทย แต่ณโอกาสนี้นะครับ ทุกคนในยุคสมัยปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นทุกคนในครอบครัวเนี่ยก็สามารถจะมีโอกาสได้ชมภาพยนตร์เพลงไทยอีกครั้ง
For tonight is Christmas Eve. We hope the moon shines bright to light your way to Thailand, to visit us tonight.
สวัสดีครับ ผมปูวิทยาปานศรีงามครับสำหรับในภาพยนตร์ ดรีม ผมรับบทเป็นนิน
If he hasn't got any whiskey, how can he get เมา?
What are you doing? ตัวละครของนินซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของเล็กเนี่ย
You think we are so rich you can just throw my money away?
ไม่อยากให้มองว่าพ่อเลี้ยงจะต้องมีเป็นคนที่ใจดำใจร้าย โหดร้าย รักความรุนแรง หรือว่าต้องการแต่เงินนะครับ แต่ทั้งหมดที่พูดมานั่นแหละครับ ก็คืออุปนิสัยของนินนะครับ ร้ายที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในภาพยนตร์เรื่อง ดรีม ครับตอนที่ได้ทราบนะครับว่าตัวละครนินเนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่จะต้องร้องเพลงถึงสองเพลงด้วยกันนะครับ เอ่อก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจจนได้รับเพลงมาฟังแล้วก็เริ่มฝึกซ้อมจำได้ว่าไปพักผ่อนกับภรรยานะครับที่ประเทศญี่ปุ่นที่เมืองเกียวโต แล้วระหว่างที่เรากำลังชมวัดวาอารามอยู่นะฮะผมก็ยืนร้องเพลงร้องเพลงฝึกซ้อมอยู่นั่นแหละเอ่อเพราะยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่าแต่ <laughs> จนภรรยาเขาก็บ่นนะครับว่าทั้งตลอดการเดินทางเนี่ยเขาได้ยินแต่เพลงจากภาพยนตร์เรื่อง ดรีม ตลอดเลย
No more nights out with the guys, drinking till the sunrise. No more nights of boozing, floozing, and schmoozing. So you think life's empty? Trust me, that is plenty. You will think so too when it's all gone.
ในภาพยนตร์เรื่อง ดรีม เรามีนักร้องนะครับระดับที่ได้รับการฝึกฝนมาจากต่างประเทศ นักร้องที่มีพรสวรรค์แม้กระทั่งนักร้องเด็กของเราก็ฝึกฝนมาตั้งแต่อายุยังน้อยๆ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยนะครับจะเรียกว่าเป็นมืออาชีพในด้านการร้องเพลงทั้งหมดเลย มาเปรียบเทียบกับผมซึ่งเป็นนักแสดงแล้วก็ไม่เคยร้องเพลงในภาพยนตร์มาก่อนเนี่ยเราก็เลยพยายามจะหาเขาเรียกว่าหาทีเด็ดให้กับตัวละครนินว่านินจะเอาอะไรไปสู้กับเขาจนเราค้นพบว่านะครับนินสามารถจะร้องโดยใส่ character ของตัวเองให้มีอารมณ์ของตัวละครที่ออกมาด้วยความน่ากลัวความน่าเกลียดความโหดร้ายให้อยู่ในตัวละครนั้นเพื่อจะมาสู้กับคนที่เขาร้องเพลงเก่งๆให้ได้
I forgive you. I still love you. We can be a family once again.
ก็อยากจะขอฝากข้อคิดเอาไว้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆเยาวชนเด็กๆทั้งหลายนะครับว่า บางครั้งเรารู้นะครับว่าเรามีความสามารถเรามีพรสวรรค์แต่เราไม่กล้าที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยฮะออกมาใช้นะครับ รู้สึกว่ามันติดอยู่ในใจแล้วก็รู้สึกอายไม่อยากจะทำมัน แต่อย่าครับอย่าคิดเช่นนั้น พยายามค้นพบความสามารถศักยภาพของตัวเองและนำมันออกมาใช้ เพราะว่ามันไม่เกินความสามารถที่เรามีหรอกครับ
So I keep going on my way, no matter how far it takes to follow my heart's true love. So I say it's a beautiful day. It's a beautiful day.
สาเหตุที่คุณจะหลงรักภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็เพราะว่าคุณจะหลงรักในตัวละคร ในการผจญภัย ในความกล้าหาญและในฝันที่ยิ่งใหญ่ของตัวละครเล็ก และสาเหตุหนึ่งที่คุณจะเกลียดหนังเรื่องนี้ก็คือผม <laughs> ซึ่งเป็นตัวร้ายที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ คุณจะรักเพลงทั้ง สิบแปด เพลงในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งคุณอาจจะร้องจนติดปากก็ได้ อย่าลืมนะครับ ไปชมภาพยนตร์เรื่อง ดรีม ในโรงภาพยนตร์ สิบแปด ธันวาคมนี้ครับ